สวัสดีครับ มาชม รูปแกะนั่งนะครับ แท่นไม้บูชานะครับ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ชมใกล้ๆนะครับ ซึ่งจะมีขนาดประมาณ กระดาษ เอ สี่ นะครับแต่ว่าความสูงจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นไม้แกะ ของหลวงปู่ศุขนะครับ จะเป็นเหมือนกับ หน้าต่าง กรอบหน้าต่าง ข้างบนก็จะมีเหรียญ เนื้อตะกั่วลงพิมพ์นะครับ หลวงปู่ศุขปี สองสี่หนึ่ง สองสี่หกหกนะครับ ปั๊มด้านหน้าด้านเดียวนะครับด้านหลัง เรียบ เป็นไม้ เก่านะครับ ก็จะมี ตัวยัน ที่ทำจาก ชันโรงนะครับปั้น วงกลมนะครับแล้วก็แปะติดเป็นตัวยันนะครับ แปะแผ่นทองไว้ ที่องค์พระด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะ มีตัวอักษรหลวงปู่ศุขนะครับ ประดับด้วยพระพิมพ์หลวงปู่ศุข แบบต่างๆ ในรูปไม้แกะนะครับก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน มีรูปนั่งรูปยืนนะครับ สำหรับแท่นบูชานี้ จะเป็นรูปนั่ง